สวัสดีครับ พบกับรายการ Akeinspire By Doctor Thanom Deesoi นะครับ วันนี้ผมมีคำถามที่หนักๆเลยนะฮะ ถามว่า ล้มละลายเนี่ยทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ได้ไหมนะครับ หมายถึงว่าคนที่ทำธุรกิจหรือว่าเป็นหนี้เป็นสินจนล้นพ้นตัวแล้วถูกศาลสั่งให้เป็นบุคคลล้มละลาย เพราะว่าไม่มีสิทธิ์ใช้หนี้แล้วเนี่ยจะกลับตัวกลับใจได้ไหมนะครับ มันเป็นคำถามที่ผมตอบยากมากนะฮะแต่ว่ามันมีเคสกรณีตัวอย่างอยู่ สองสาม เคสที่ผมเห็นมากับตัวเอง แล้วก็อยากจะเล่าให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ วันนี้ลองดูว่าแต่ละคนเขามีวิธีในการพลิกวิกฤต จากชีวิตที่ตกต่ำสุดๆเนี่ยพลิกขึ้นมาจนกระทั่งประสบความสำเร็จนี้ได้อย่างไรนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะฮะนี่คือรายการของ Akeinspire By Doctor Thanom Deesoi นะครับซึ่งจะลงทาง YouTube นะฮะ Channel ชื่อ Akeinspire เลยนะครับแล้วก็ อีกช่องทางหนึ่งก็คือ Facebook Fanpage นะฮะชวนคุณรวยด้วยอสังหาโดยใช้เงินคนอื่น ซึ่งตอนนี้มีคนตามอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ผมเองเป็น คนหนึ่งที่มาจากรากหญ้านะฮะเป็นเด็กบ้านนอกเลี้ยงควายเรียนกศนมานะครับจนกระทั่งมีโอกาสเรียนจนกระทั่งจบด็อกเตอร์นะฮะก็ถือว่า โชคดีอีกคนหนึ่งจะใช้คำว่าโชคดีหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะพอดีพี่น้องกันแปดคนเนี่ยมีผมได้เรียนหนังสือคนเดียวนะฮะ เรา basic พื้นฐานให้ฟังนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ผมเองปัจจุบันเนี่ยทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เป็นเจ้าของหมู่บ้านจัดสรรนะฮะ แล้วก็ยังเป็นเจ้าของโครงการที่ไม่ได้จัดสรรด้วยนะฮะทั้งกรุงเทพแล้วก็ที่เชียงรายแล้วก็อพาร์ตเมนต์ที่สุวรรณภูมิด้วยก็มีทั้งเป็นรายได้ Passive Income กับ Active Income เป็นทั้งสิงล่าเนื้อแล้วก็เสือนอนกิน จริงๆก็เขียนหนังสือสองเล่มนะฮะท่านที่รู้จักผมก็รู้จักดีนะฮะว่ามีหนังสือชวนคุณรวยด้วยอสังหาโดยใช้เงินคนอื่นพิมพ์ครั้งที่สิบแปดนะครับแล้วก็หนังสือเศรษฐีอสังหารุ่นใหม่รวยด้วยสมองพิมพ์ครั้งที่สิบเอ็ดนะฮะทำความรู้จักกันคร่าวๆตามนี้นะฮะยังมีคอร์สสัมมนาด้วยนะครับก็ จะบอกพวกเราว่า คนที่เขา ล้มละลายเนี่ยเขาทำได้อย่างไรนะครับเขาทำได้อย่างไรเคสแรกเนี่ยเขาเป็นคนที่เข้ามาเรียนนะฮะเข้ามาเรียนกับผมแล้วก็ ล้มละลายไม่ได้แปลว่าทำงานไม่ได้นะล้มละลายอาจจะมีบัญชีไม่ได้นะฮะมีทรัพย์สมบัติที่เป็นชื่อของตัวเองไม่ได้ไปจดทะเบียนบริษัทไม่ได้เป็นทำอะไรไม่ได้แต่ว่าเราสามารถทำงานได้เราก็รับค่าจ้างได้อาจจะเป็นเงินสดเป็นอะไรมันจะไม่เข้าบัญชีหรือว่าใช้ชื่อคนอื่นนะครับเขาก็มาเรียน พอมาเรียนเสร็จเนี่ยเขาก็ไปทำนะฮะผมก็ไม่ได้ตามนะเพราะว่าเขาก็พยายามปิดเป็นความลับมาวันหลังก็ไปนั่งกินข้าวกันถึงรู้นะฮะแล้วก็มีคนมาตามมาบอกว่าครับอาจารย์เขากำลังทำทีละหลังทีละหลังเล็กๆเขาก็มีคนที่คอย support เขานะครับใช้เขานะฮะตอนนี้เดี๋ยวผมจะตามดูอีกทีมันไปถึงไหนแล้วนะครับ ถ้าเคสใหญ่ๆอาจจะไม่ใช่อสังหาริมทรัพย์นะผมรู้จักคนหนึ่งนะฮะเขาถูกฟ้องล้มละลายในเรื่องของ เอ่อทำบัญชีในเรื่องของผิดพลาดนะฮะแต่ว่าก็ใช้ชื่อสามีใช้ชื่อ ภรรยาใช้ชื่อลูกใช้ชื่ออะไรแล้วก็สามารถที่จะเติบโตเป็นระดับร้อยล้านหลายร้อยล้านได้นะครับ อีกคนหนึ่งเขามากู้ธุรกิจของครอบครัวที่กำลังล้มละลายนะฮะกำลังล้มละลายเพราะว่ามันเป็นวิกฤตเศรษฐกิจขนาดใหญ่นะครับแล้วเขาก็สามารถที่จะพลิกฟื้นครอบครัวขึ้นมาได้นะครับจนกระทั่งมีชื่อเสียงระดับประเทศนะฮะมีโครงการทั่วไปเลยนะครับคนคนนี้ เอ่อเขาบอกผมว่าตอนที่เรียนหนังสือเนี่ยถูกเรียกตัวกลับมาด่วนนะฮะเพราะว่าครอบครัวเจอวิกฤตนะครับแต่ตอนนี้เขาสามารถที่จะเอาวิกฤตนั้นพ้นขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะมีชื่ออยู่ในวงการอสังหาริมทรัพย์นะฮะเห็นบอกว่าตั้งแต่กลับมาทำเนี่ยยอดขายไปที่ สองหมื่นห้าพัน ล้านนะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่ ผมที่แรกผมไม่เชื่อผมคิดว่าเออนะลูกคนรวยเขาก็คงทำได้นะเขาก็คงจะเติบโตง่ายๆแต่พอเราไปสัมผัสตัวจริงๆเขาไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้นเลยนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างนี้เกิดจากความ มุ่งมั่นความทุ่มเทความทะเยอทะยานพลังที่เขาใส่ เขาบอกผมว่าเขาไปนั่งเรียนอยู่กับกลุ่มที่เขาเป็นเศรษฐีเยอะๆเนี่ยนะฮะเศรษฐีเยอะๆคือพวกที่ทำโครงการใหญ่ๆนะฮะพวกเนี้ย เอ่อ เขาบอกว่า เขาเกิดคำคำหนึ่งในหัวตัวเองก็คือว่า เมื่อคนพวกนี้เขาก็ไม่ได้เก่งกว่าเราเขาไม่ได้ฉลาดกว่าเราทำไมเขาถึงทำได้ ทำไมเราถึงจะทำไม่ได้นี่คำพูดที่ที่ฉุดพลังเขาขึ้นมาจนกระทั่งเขาประสบความสำเร็จนะฮะมีแบรนด์ที่แรกก็เป็นแบรนด์ local ตอนนี้เริ่มเป็นแบรนด์อินเตอร์แล้วฮะส่วนจะเป็นใครเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพามารู้จักในวันที่แปดตุลาเนี่ยนะครับได้เจอแน่ๆนะฮะได้เจอแน่ๆแล้วก็ผมฟังครั้งแรกเนี่ยผม เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะอึ้งอึ้งว่าเออภาพพจน์ผมนึกว่าคุณเป็นลูกเศรษฐีเป็นคุณหนูเป็นอะไรแต่ปรากฏว่าไม่ใช่เลยนะครับเป็นการกอบกู้ธุรกิจที่กำลังล้มละลายต้องตัดขายทรัพย์สมบัติหลายๆอย่างเพื่อที่จะปิดหนี้แล้วก็รื้อฟื้นขึ้นมาใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่คำถามว่าคนล้มละลายเนี่ยสามารถที่จะลุกขึ้นมาได้อีกไหมนะครับ ผมบอกพวกเราเลยว่าทุกคนสามารถที่จะเติบโตแล้วลุกขึ้นมาได้หมดเลยไม่ว่าจะอยู่ในช่วง ภาวะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่เราผิดพลาดไปวันนี้สิ่งที่เราทำอะไรแล้วรู้สึกว่าเอ้ยผลกระทบมันส่งมาวันนี้เราชีวิตกำลังย่ำแย่เรากำลังเป็นคนที่รับกรรมที่ตัวเองทำนะ อะไรประมาณนี้นะฮะแต่ถ้าเรามีสติ เราระลึกรู้ว่าอ๋อถ้าเหตุการณ์พวกนี้มันเกิดเกิดเพราะว่าเราเคยทำสิ่งเหล่านี้เอาไว้มันก็เลยส่งผลร้ายกับตัวเราแต่ว่าไม่ต้องไป ไม่ต้องไปจมไม่ต้องไปหมกมุ่นไม่ต้องไปดำดิ่งอยู่กับมันขอให้เราตั้งสติรู้ตัวแล้วเรารู้ว่ากฎของการกระทำกฎของเหตุและผลเนี่ยมันทำงานได้เสมอมันทำงานได้ผลเสมอหรือว่ากฎแห่งกรรมก็แล้วแต่ กฎแห่งกรรมเนี่ยยุติธรรมที่สุดนะครับไม่มีใครหลีกหนีพ้นได้หลายคนบอกว่าทำดีทำไมถึงไม่ได้ดีคนทำชั่วถึงได้ดีอันนั้นไม่ใช่ฮะอันนั้นก็คือว่าช่วงนั้นวิบากกรรมกรรมดีที่เขาก็ทำกำลังให้ผลถึงแม้เขาจะทำชั่วความชั่วนั้นก็ยังไม่ให้ผลแต่เมื่อไหร่ที่ความดีที่เขาทำไว้หมดเมื่อนั้นกรรมชั่วจะตามสนองเขานะครับโลกนี้ถ้าพวกเราสังเกตดีๆมันเร็วมากเรื่องของกรรมนะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะกฎหมายจัดการไม่ถึงแต่กรรมจัดการถึงแน่นอนอันนั้นกลับมาที่เรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวผมก็บอกพวกเราว่าบอกตัวเองด้วยนะฮะว่าสิ่งที่มันผิดพลาดไปเราเริ่มต้นใหม่เสมอและเรามาสร้างเหตุที่เราอยากจะได้ผลว่าเราอยากจะได้อะไรผลลัพธ์ที่เราต้องการนะครับเราอยากจะได้เป็นแบบไหนให้เราสร้างเหตุวันนั้นเลยนะครับให้เราสร้างเหตุอันนั้นนะวันนี้ผมอยากจะให้พวกเรามาสร้างเหตุให้เราเกิดไฟเกิดแรงบันดาลใจเกิดไอเดียเกิดพลังเจิดจ้าเกิดความมั่นใจนะครับผมจัดงานปีละครั้งนะฮะงานครบรอบปีเนี่ยผมจะพยายามเชิญนะฮะคนที่เขาพลิกวิกฤตมาเป็นโอกาสคนที่เขาใช้ชีวิตอยู่ช่วงหนึ่งแล้วดำดิ่งลงไปแล้วเขาลุกขึ้นมาได้อย่างไรเราจะได้เห็นว่าคนเหล่านี้ก็คือเป็นไอดอลเป็นตัวอย่างเป็นบุคคลที่น่ายกย่องเชิดชูแล้วเขาก็สามารถที่จะทำได้แล้วเขาก็สามารถที่จะกลับมายืนหยัดได้นะครับผมเองผมก็ตกต่ำมาหลายครั้งแล้วผมก็กลับมายืนหยัดได้สิ่งเหล่านี้คือสิ่งหนึ่งที่จะหล่อเลี้ยงก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อมเรื่องของความรู้เรื่องของไอเดียเรื่องของเพื่อนเรื่องของสังคมพวกนี้นะครับเราเจอกันวันที่แปดแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม Akeinspire By Doctor Thanom Deesoi นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ